เมื่อ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่กลายมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของระบบเศรษฐกิจโลก แล้วประเทศไทยจะต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นั่นคือคำถามสำคัญนะคะ ที่เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันในเวทีสนทนาเชิงกลยุทธ์
A I's Economic Awakening: Rethinking Thailand's Future.
เศรษฐกิจ เอ ไอ เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เราเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาเราเอา เอ ไอ มาใช้ในธุรกิจในพวกนี้จะแน่นอนมันเกิดมูลค่าเพิ่มได้ การเข้าถึงก็ง่ายขึ้นมาก เพียงแค่เราก็ต้องเข้าใจการที่จะประยุกต์ เอ ไอ ให้เกิดคุณค่าของมันนะฮะในเชิงธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่กลางหรือเล็กเนี่ยเราสามารถเอา เอ ไอ ไปใช้ได้หมดเลย
แน่นอนครับ เมื่อ เอ ไอ เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น เอ ไอ ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ จากในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาที่จะสร้างผลกระทบในทางที่ดีนะครับ ที่จะสร้างให้กับประเทศได้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเห็นคือเราจะต้องจับเทคโนโลยีนี้ให้อยู่ให้ถูกจังหวะ แล้วก็ลงทุนกับเทคโนโลยีนี้เพื่อจะสร้างเรียกว่า productivity และประสิทธิภาพให้กับองค์กรครับ
อนาคตของเศรษฐกิจกับ เอ ไอ อะครับเราพูดกันอย่างนี้ละกันเขาบอกว่าการพึ่งพิงที่หนักหนาที่สุดคือการพึ่งพิงด้านเทคโนโลยี เพราะว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีอะไรไปแล้วอะมันถอนตัวจากเทคโนโลยีนั้นยากมากๆ ถ้าเราไม่ลงทุนในการพัฒนา เอ ไอ ในปัจจุบันนะครับ เราจะต้องพึ่งพิง เอ ไอ ไปตลอดกาล เรารู้อยู่แล้วครับว่า เอ ไอ ใช้ข้อมูล แล้วถ้าเราพึ่งพิง เอ ไอ ของต่างชาติ เท่ากับเราจะต้องเอาข้อมูลของประเทศไทยทั้งประเทศ ไปให้ต่างชาติ build เอ ไอ ให้เรา และนั่นนะคือการสูญเสียด้านอธิปไตยของข้อมูลของประเทศชาติในอนาคตครับ
คือมันมีทั้งโอกาสและภัยคุกคาม เอ ไอ เข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสมากมายที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆ เกิด business ใหม่ๆ มูลค่าเพิ่มมากมาย ถ้าเราเอาเม็ดเงินที่ต้องต้องใช้จ่ายต่างๆ มาใช้ในการลงทุนนะในการที่จะทดลองใช้ เอ ไอ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มาก การใช้ เอ ไอ เนี่ยมันมาจากภาครัฐก่อน ก็เลยฝากว่าถ้าเกิดภาครัฐมีนโยบายสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็ควรจะต้องทำไงให้เม็ดเงินที่มันออกจากภาครัฐเนี่ยเข้ามาถึงผู้ประกอบการ โดยเฉพาะทางด้าน เอ ไอ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ และเป็นโอกาสใหม่ของประเทศชาติได้ แต่ภัยคุกคามของมันเนี่ยก็มีเยอะนะฮะอย่างเช่นอาจจะทำให้คนบางกลุ่มต้องรีบปรับ skill ปรับทักษะในการทำงาน หลายๆงานก็อาจจะไม่ต้องการคนมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐก็คงต้องรีบเตรียมแผนตรงนี้ในการที่จะ upskill คน พยายามให้ความรู้กับคนว่างานที่ทำอยู่เนี่ยนะมันอยู่ได้แค่ช่วงเดียวนะ มันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพราะหลังจากนี้มันจะมี เอ ไอ ใหม่ๆเข้ามาช่วยงาน
สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า เอ ไอ มันคงจะใช้ได้ในหน่วยงานเอกชนใหญ่ๆ แต่สำหรับหน่วยงานที่เป็น เอส เอ็ม อี เราจะต้องส่งเสริมให้เช่นเดียวกันนะครับ ให้เขาสามารถนำเอาเครื่องมือ เอ ไอ ไปสร้างผลผลิตหรือประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นนะครับ ถ้าเขาทำได้ทั้งหมดโดยองค์รวมเนี่ยแน่นอนก็คือว่าต้นทุนของทั้งประเทศเนี่ยจะถูกลง แล้วก็ จี ดี พี มันก็จะกลับเข้าไปโตขึ้น แต่ต้องเริ่มใช้แล้วก็เริ่มทำทันทีนะครับ
ผมเปรียบเปรยอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าเรากำลังจะสอนให้เด็กสามขวบเข้าใจถึงประโยชน์ของการขี่จักรยานให้เป็น แล้วรอให้เด็กค่อยขี่ไม่มีทางทัน เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามไม่ได้อยู่ที่ เอ ไอ มีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง คำถามอยู่ที่เพื่อนๆเราทั้งหมดเริ่มขี่จักรยานกันแล้ว ถ้าเรายังถกเถียงเรื่องการขี่จักรยานอยู่อะครับ ในอนาคตเราจะเห็นเพื่อนขี่จักรยานไปละ แล้วเรายังต้องแค่เดินเท้าหรือวิ่งอยู่ นั่นคือควรจะต้อง ลงมือทำได้ละ เพื่ออนาคตที่จะวิ่งตามคู่แข่งให้ทัน